โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาแล้วนะครับ ผมมิก Minimath นะครับ หายหน้าหายตากันไปนานเลย โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ สอบMWIT จภ วมว วันที่ 16 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย ปี 2568 เพื่อเข้า MWIT จะเป็น MWIT เท่าไหร่วะ รุ่น 36 มั้งนะ แล้วก็วมว แต่ละที่รู้สึกว่า เลขรุ่นน่าจะ ไม่เท่ากัน จภ ก็ไม่เท่ากันอีก แต่ว่าวมว น่าจะประมาณสัก 10 11 12 15 รุ่นที่ 10 ประมาณนี้แหละ ส่วนของจภ ก็ ถ้าเป็นจภ บุรีรัมย์น่าจะ ปีหน้าจะเป็น รุ่นที่ 33 นะครับ แหมเลขสวยเลยม.4 ปีหน้า โอเค ก็ใครทำได้ไม่ได้บ้างก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่ มีปัญหากับริวจิก็ <laughs> เรียกได้ว่าโห คอมเมนต์กัน ที่ผมไปอ่านมานะ เยอะเลย ตั้งแต่ทำไมไม่คิดเองบ้าง เรื่องมีข้อเหรียญนะครับ สำหรับใครที่ไปสอบมาหรือว่าเล่าให้ผู้ปกครองฟัง ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็น่าจะรู้แหละว่าริวจิเนี่ยมันเป็นชื่อของ ตัวละครสมมุติที่เขาใส่ไว้ในโจทย์เพื่อที่จะถามปัญหานะครับ ตั้งแต่ไอ้ที่ผมจำได้หลักๆก็มีแค่ แบ่งเหรียญ20 บาทอะ มันมีอีกหลายข้ออยู่นะ เท่าที่ผมไปสอบมาดู แต่ว่า มันจำได้แค่นั้นอยู่ตอนนี้ จากที่ฟังมาก็ปีนี้ยากนะ ใช่ใช่ใช่คณิตปีนี้ยาก ยากแบบ ยากมากๆเลยนะ บางคนคือหลายคนทำไม่ทันกันวัดเลยนะครับ แต่ก็พูดอย่างนี้ไว้ครับว่าถ้าเราทำไม่ทัน คนอื่นก็ทำไม่ทันเหมือนกัน ส่วนใหญ่คนทำไม่ทันกันนะครับ คนที่จะได้เปรียบก็คือคนที่ทำทันนะครับ ปีนี้ ก็ เขาก็บอกอย่างงู้นอย่างเงี้ยครับ วิชาวิทย์ แต่ วิชาวิทย์ปีนี้ครับ ออกโจทย์ยาวแบบ ยาวโคตรๆเลยครับ ยาวมากๆ ให้อ่านนะครับ ก็มีแบบ ก็ผมก็ว่าอยู่ทำไมคนข้างๆผมเขาหลับ ไม่ใช่เขาทำเสร็จนะ เขาแบบเขาคงท้อมั้งอ่ะ หน้านึงข้อนึงอ่ะ แต่ว่าผมว่ามันดีอยู่นะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันแบบ มันมีอะไรให้เราวิเคราะห์เยอะดีกว่าแบบ ให้ข้อมูลมาน้อยๆแล้วแบบ โอ้โห เราไม่รู้อ่ะ จริงไหม แต่ว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า เมื่อวานก็เพิ่งไปสอบ KVIS มานะครับ สำหรับใครที่ไปสอบ KVIS มาอีกก็จะรู้นะครับว่าโจทย์วิทยาศาสตร์เนี่ยยิ่งกว่านิยายอีกนะครับผม ทั้งวิทย์ทั้งคณิตเนี่ย คือออกแบบจะคัดคนไปดาวอังคารไปต่างโลกนะครับ แต่ก็เข้าใจเขาแหละ เขาก็ออกข้อสอบให้มันยากกว่าสิ่งที่เขาจะวัดอยู่แล้วนะครับ มันก็แบบเป็นปกติเพราะผมเข้าใจ ผมก็ไป ได้ฟังเขา ฟังคนให้ความรู้เขาบอกอยู่นะครับ ว่าแบบเราต้องออกเพื่อที่จะคัดเด็ก วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย เท่าที่ผมฟังดูนะ เท่าที่ผมอ่านดูอะ เท่าที่ผมทำดูอะ โห ก็คือมันเป็นอะไรวะ มันเป็นภารกิจอะ ตามด้วยชื่อรุ่น 12อะ เลขรุ่นมัน ข้อแรกอะผมจำได้แม่นเลยว่ามันเป็นฟิสิกส์อะ คำนวณ คิดภาพตามนะมันเป็นคือคำนวณ แรงโน้มถ่วงกับความเร่งอะฮะ ของยานอวกาศที่ เข้ามาในโลกใช่ มันมีทั้งแบบมันมีหลายปัจจัยอะผมจำไม่ได้แล้วแต่เขาให้สูตรมานะเขาให้เลขมาด้วยแต่ว่ามันโอ้ก็มันต้องประยุกต์ไหวพริบแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะตามโจทย์ที่ให้มามันมีข้อกฎเบสมันมีเบสพื้นฐานเบสพิเศษอะไร ATGC ผมทำไม่ได้ผมเดาเอาโอเคแต่ว่าปล่อยนั้นเป็นเรื่องของ KVIS ไปผมไม่ได้กะเข้าอยู่แล้วแต่ใครที่เข้าได้นี่โอ้ผมยอมรับเลยนะ คุณเก่งมากๆเข้าไปเถอะ ทุนทั้งอะไรอย่าลังเลมากเพราะว่าเอาจริงโอกาสเนี้ยมันไม่ได้มาง่ายๆหรอกนะมันมีแบบหลายคนที่แบบอยากได้โอกาสนี้มากแล้วเขาสำรองไว้แค่20คนอ่ะ อ่ะ ก็ พอมีบ้างนะครับแต่คณิต KVIS MWIT ผมว่า MWIT มันมีข้อกาใช่ไหม อ่าฮะ MWIT ข้อกา จากที่ทำแล้วก็ฟัง คนใน Open Chat กับที่ผมทำเองเนี่ย มันพอได้อยู่นะข้อกาไม่ใช่ช้อย5ข้ออ่ะทำได้อยู่แต่ว่า ส่วนของ เติมคำตอบเนี่ย ผมว่าหนักอยู่นะโดยเฉพาะอันไม่อัน ถ้า unseen เนี่ยผมว่ามัน แล้วแต่คนจริงๆส่วนตัวผมทำได้อยู่แต่ที่ผมอ่านมามี หลายคนบางคนบ้างทำไม่ทันหรือบอกว่ายาก มันก็แล้วแต่คนไปครับเขาให้สูตรมาแต่ว่ามัน เขาจะให้อ่านมาก่อนแล้วก็วิเคราะห์ใช่ไหมซึ่ง ไอระยะทางแท็กซี่ ที่เขาให้มาเนี่ยมันแปลกใหม่มากเลยนะคือผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยทำเหมือนกัน แต่ว่าข้อช้อยเก็บเกือบหมดส่วน ข้อเติมคำตอบก่อน unseen เนี่ย ผมไม่แน่ใจ <laughs> มันยากแหละใช่ แต่ว่าถ้าใครทำไม่ได้นะครับสนามนี้เนี่ย ยังมีโรงเรียนสพท.ไปสอบอีกก็คือเตรียมอุดมนะครับ โอ้ย เหลือสนามสุดท้ายแล้วครับ3โรงเรียนดังเนี่ย คือใครจะไป สาธิตประสานมิตรอะไรกรุงเทพโรงเรียนประจำจังหวัดก็ ไปเลยครับผมแนะนำ MWIT KVIS เตรียมนี่โอ้โห ยากจริงๆมาก็พูดงี้ดีกว่าครับ เอาแรงผลักดันจากข้อที่เราทำไม่ได้เนี่ยหรืออ่านแล้วมึนๆเพราะว่าเราไปดูเฉลยที่เขาเฉลยในทวิตหรือว่า Facebook เนี่ย เอาไปพัฒนาเพิ่มเติมครับเพราะว่า มัน การสอบครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้ทำได้อย่างมั่นใจครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยจะทำได้ดีแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย ว่าที่ อะไรวะ ว่าที่ MWIT 37 38 39ทุกๆคนนะ แล้วก็เด็กเท่าไหร่เด็ก73เด็ก74เด็ก75เด็ก76อะไรอย่างเงี้ยผมเด็ก72โอ้นึกคิดแล้วก็ใกล้แล้วสิ สำหรับรอบ2นะครับMWIT เนี่ยจะสอบใน วันที่แตกต่างกันออกไปโครงการโรงเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ย ตามแต่ละโครงการแต่ในส่วนของประกาศผู้มีสิทธิสอบรอบ2เนี่ยประกาศวันเดียวกันทุกๆโครงการนะครับนั่นก็คือ วันอังคารใช่ไหม น่าจะวันอังคารที่16ธันวาคม ปีพ.ศ. 2568นั่นเองครับ ทีนี้ สอบรอบ2 MWIT เนี่ย โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยที่อยู่ศาลายานะ ติดกับทวีวัฒนา จะสอบในวันที่17มกราคม ปี2569 จภ.เนี่ย สอบวันที่18หรือโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยหรือโรงเรียนวิทยาศาสตร์ประจำภูมิภาคที่มีอยู่เท่าไหร่นะ18แห่งจาก12แห่งสร้างเพิ่มมา6แห่งน่าจะเปิดปีที่แล้วเป็นปีแรกหรือเปล่ารับนักเรียนแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่2แล้วไหมผมไม่แน่ใจ18มกราคม ปี69เหมือนกันก็คือ MWIT สอบวันเสาร์จภ.สอบวันอาทิตย์เลย แล้วทีนี้วมว สอบ24มกราคม2569ครับ ก็คืออีกสัปดาห์หนึ่งต่อจาก MWIT นั่นแหละจะเห็นได้ว่าเขาจะสอบไม่ตรงกันเลยนะครับซึ่งเป็นผลดีเป็นข้อดี เพราะว่าเราจะได้ไปลองหลายหลายสนามได้นะครับเพราะว่าแต่ละที่อ่ะผมเข้าใจว่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละโรงเรียนเป็นคนออกเอง แค่รอบแรกเขาใช้ข้อสอบกลางซึ่ง หลายเสียงก็ว่ารอบแรกยากกว่ารอบ2นะครับถ้าเราผ่านรอบแรกไปได้แล้วก็บางที่ก็อาจจะชิลแต่บางที่ก็อาจจะหนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่าคนก็ผ่านมาเยอะเหมือนกัน ส่วนปสวทยังไม่มีกำหนดครับก็รอประกาศผล โอเคครับผม ก็ สำหรับ วันนี้ตามติดก็คงจะมีเท่านี้เลยครับเดี๋ยวเรามา รอดูกันใหม่ในวันที่MWIT ประกาศผล16ธันวาอีกประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะผมว่าไม่เกิน23วันอีก23วัน แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะเจอกัน รอบหน้าครับ สำหรับวันนี้ผม Minimath มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฮวยริวจิ